ลองจินตนาการดูว่ามีอาหารอร่อยๆมากองข้างหน้าของเธอ มันเจ๋งดีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกองอาหารชวนอ้วกแทนล่ะ นั่นแหละคือเรื่องราวของทั้งหมดวันนี้ ชาวแก๊งของเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะมีอะไรมาเสิร์ฟ มันต้องตื่นเต้นสุดๆแน่นอน เจ๋ง มาร์ชเมลโล่คือที่สุดเลย เห็นด้วย เริ่มได้เยี่ยมมาก ขอพูดหน่อย ฉันได้อะไรกระจิตเดียวเอง แต่ฉันรู้วิธีกินมันนะ ทุกคนชอบกินมาร์ชเมลโล่ปิ้งใช่ไหมล่ะ งั้นฉันจะปิ้งให้ตัวเองเลย แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ โอ้ใช่ ฉันจะเอามันมาใช้ด้วย อืม อร่อยจังเลย ฉันไม่ต้องมีเยอะก็มีความสุขได้ อยากแลกกันไหมอะ ตกลง เยี่ยม มันน่ากินสุดๆเลย เอาล่ะ งั้นฉันจะเอามาร์ชเมลโล่มาผสมกับช็อกโกแลต แล้วก็ปั่นๆให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ซอสพริกลงไปด้วย ซอสพริกนั่นเหรอ เพื่ออะไร เดี๋ยวเธอก็รู้ อ้า เธอกำลังลุกเป็นไฟ มาร์ชเมลโล่ของเธอกันด้วย ใจเย็นทุกคน ทุกอย่างอยู่ใต้การควบคุม และตอนนี้ฉันมีน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดอีกด้วย เดี๋ยวก่อนนะ โอ๊ย นี่ฉันประเมินเธอต่ำไปเหรอ เธอกำลังทำอะไรเนี่ย อย่าผลักสิ โทษทีเรามาแลกกันมา ก็ไม่เลวนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็ได้กินแครกเกอร์เครื่องมัชเมลโล่สุดอร่อย เธอมีเยอะมากเลย แบ่งให้ฉันก็ไม่เสียหายนะ โทษทีนะ ใจร้ายจังเลยอีธาน งั้นฉันทำขนมอีกอันละกัน เธอกำลังทำของอร่อยๆอีกแล้ว ฉันว่าฉันทำน้ำจิ้มมาพอแล้ว แต่ถ้าเครื่องดื่มล่ะ เธอเนี่ยอัจฉริยะเลย แต่ถ้าใส่ขนมขนมอร่อยลงไปได้ล่ะ สตรอเบอรี่และก็ เอ็ม เอ็ม ต้องเข้ากันสุดๆแน่นอน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือวิปครีม น่ากินสุดๆเลย ให้ฉันกินบ้างสิ ขอฉันลองหน่อย ไม่ ฉันต่างหาก ฉันอยากลอง เอามือออกไปนะ ดอริโต้เยี่ยมเลย ดูถุงของฉันก่อนสิ มันอลังการมาก ไม่เหมือนของฉันเลย และก็จิตเดียว เซ็งจัง งั้นฉันจะกินแล้วนะ อืม อร่อยจังเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นฉันขอเพิ่มซอสพริกตาบาสโก้ด้วยนะ นี่ระวังหน่อยโว้วนั่นซอสพริกเหรอเยอะมากเลย ฉันรู้ แต่ฉันชอบแบบนี้ ตาบาสโก้ไม่ทำให้ฉันโกรธสักนิด เขากล้าจังเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังสามารถเพิ่มซอสด้วยอีกด้วย และนี่แหละที่เขาเรียกกันว่ารสชาติจ้ำจนนะ จ้ำจนนั่นเหรอ อืม งั้นลองดูก็ไม่เสียหายนะ อ๋อไม่ นี่มันเผ็ดสุดๆเลยอ้าเป็นไงล่ะ นี่แหละโทษของการขโมยขนมของฉัน ฉันต้องการดับร้อนด่วนเลย นี่มันไม่ช่วยเลย ฉันต้องการน้ำ แถวนี้ไม่มีเลย แต่ฉันมีซอสนะ เอามาให้ฉันเร็วเข้า อ้ามันเผ็ดกว่าเดิมอีกนายกินมันได้ยังไงเนี่ย ฉันมีความอดทนนะสิ จูเลียเธอแล้ว โอ้ฉันพร้อมแล้ว แต่มีนิดเดียวเอง นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า นี่มันเศษขนมนี่ ฮ่าตลกจังเลย ว้าว ฉันโชคดีสินะเนี่ย นี่มันหมากฝรั่งอันเบ้อเริ่มเลย ฉันต้องพุงกางแน่ ทำเอาจานของพวกเราจืดไปเลยอะ
Really?
ให้ตายเหอะ แตงโมก็เจ๋งดีนะ แน่นอนมันเจ๋งกว่าถ้าเธอได้ใหญ่กว่านี้อะหมายถึงของฉันใช่ไหมะ นี่มันลูกเบ้อเริ่มเลย โอ้โห ของเธออาจจะใหญ่กว่า แต่นั่นก็ไม่ทำให้แตงโมของฉันอร่อยน้อยลงนะ อืม อร่อยจัง แค่กินผลไม้มันน่าเบื่อจะตายไป ดังนั้น เธอกำลังจะทำอะไรนะ ทำไมต้องเจาะรูด้วยล่ะ น่าสนใจจังเลย มันจะทำให้ฉันสามารถปั่นน้ำข้างในได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันก็ดื่มมันได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชาลอตเหลือแค่เธอแล้วล่ะ ฉันว่าฉันจะใช้ช้อนเป็นตัวช่วย อืม แตงโมหวานมากเลย และเนื้อก็ฉ่ำมากด้วย น่าอิจฉาจังเลย เจ๋งมากเลย ไม่ใช่แค่ดูเจ๋งนะ มันยิ่งกว่านั้นอีก และตอนนี้ฉันเทน้ำโซดาลงไป มันจะทำให้ฉันทำได้เครื่องดื่มที่ไม่เหมือนใครออกมา มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไปใช่ไหมล่ะ ฉันรู้สึกอิจฉาสุดๆเลย ฉันก็อยากกินแบบนั้นเหมือนกัน นี่แหละที่ฉันต้องการ นี่มันสวรรค์สุดๆเลย เราพร้อมจะช่วยนะ โอ้ไม่ล่ะ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแม้แต่หยดเดียวใหญ่ตะกละ ฉันว่าเมนทอสจะทำให้เธอสนุกขึ้น คิดได้ดีนี่ อ๋อเธอทำอะไรลงไป ทั้งตัวฉันเหนียวไปหมดเลย แล้วก็แทบไม่เหลือให้ดื่มแล้วด้วย นูเทลล่า เยี่ยมเลย แต่ทำไมโหลเล็กจัง และช้อนใหญ่ขนาดเนี้ย เพื่ออะไรกันเนี่ย ฉันว่าทุกอย่างมันถูกแล้วนะ ทั้งขนาดของช้อนและก็โหลของฉันด้วย ฉันก็มีความสุขเหมือนกัน พวกเธอเห็นไหมขนาดนูเทลล่าของฉันน่ะ เห็นด้วยเลย นี่แหละชีวิตดีๆ นี่แหละอร่อยสุดๆเลย เธอเห็นไหมเขาเริ่มกินแล้ว แล้วช้อนชานั่นคืออะไรอะมาแลกกันไหมของฉันมันใหญ่เกินไป ไม่ห้ามสลับนะนี่มันผิดกฎ แล้วก็ห้ามทำด้วย ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ห้ามสลับอะทำไมต้องเข้มงวดขนาดนี้ด้วยอีธาน อร่อยจัง แต่พอใช้ช้อนคันนี้แล้วมันเหนื่อยมากเลย ฉันรู้แต่มันตลกมากเลยที่ได้ดูอะกินด้วยนิ้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ยังไงรสชาติของมันก็ยอดเยี่ยมอยู่ดีแหละ เอาล่ะ มาเอาเชือกออกดีกว่า เห็นด้วยเลย เอาออกเลย ฉันว่าฉันน่าจะปิดปากพวกเขาไว้นะ ง่ายมากเลยที่จะแกล้งมัน ชาลอตเรามามัดอีธานกันเถอะ เห็นด้วยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นต้องใจร้ายกันขนาดนี้เลยสาวๆ แล้วเราก็ไม่ลืมปากของเธอด้วยนะ อย่างนี้ดีขึ้นเยอะเลย อืมอืมอืมพยายามต่อไปนะ เราขอมีความสุขกับนูเทลล่าของเธอกันละกัน หมากฝรั่งนี่มันดีสุดๆเลย และฉันก็ได้มาเยอะเลย เธอคิดงั้นเหรอ นี่สิของจริง จานของเธอที่ไม่ติดสักนิด งั้นก็แบ่งสิ ไม่มีทาง ทั้งหมดเป็นของฉัน
Okay.
ออกก็ได้ งั้นฉันจะเริ่มก่อนละกัน แต่ก่อนอื่นต้องเอากระดาษห่อออกก่อน นี่ ทำไมถึงโยนขยะมาทางฉันล่ะ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ระวังด้วยเจ็บนะ โอ้โทษที ฉันไม่ได้แค่เดียวเยอะที่สุดนะ แต่ยังอร่อยที่สุดด้วย ตาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว โอ้ยอร่อยจังเลย เดี๋ยวฉันจะตามไปเร็วๆนี้แหละ แต่ฉันยังหลักลองของเธออยู่นะ งั้นเหรอก็เอาไปสิ อีน่าขยะแขยง ก็ตามนั้นแหละ ของฉันหมดแล้วอ่ะ งั้นฉันจะแอบจิกมาจากอีธานละกัน ห้ามแตะนะ เธอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ อย่าพ่นใส่ฉันสิ ทางเดียวที่จะป้องกันขโมยยังไงล่ะ เขาทำแบบนั้นกับฉันเหมือนกันแหละ เธอนี่ไม่มีมารยาทบ้างเลยเหรอ ช่างเถอะนะ พวกเธอเตรียมให้พร้อมกับลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าดีกว่า โอ้ไม่นะ มันต้องระเบิดใส่พวกเราแน่ๆ ต้องหยุดเขาเดี๋ยวนี้แหละ ยอมรับเลยนี่มันสนุกมาก มากเลย นั่นมันสนุกสุดๆไปเลย ฉันก็พูดได้เต็มปากว่าชาวแก๊งของเราได้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลย แต่ถ้าเธออยากดูวิดีโอสนุกๆแบบนี้อีก ก็แค่อยู่กับเราเพราะที่นี่มีแต่ความสนุก